ครับขณะนี้ อยู่ๆก็มาไหว้ศาล หลักกิโล ไหว้ไปไหว้มากำลัง สวมครับถูกเข้า สิงร่างครับตอนนี้ ครับนี่ครับ
น้องอู้เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ คนหนึ่งคุณบอก
โทษเลยอันนี้
สารคามสารคามบอก
สารคาม สารคามอันนี้
อำเภออย่าง
นี่ถามเฮียเนี่ย
กันทรวิชัยเนาะ เดินทางมาจากสารคาม เดินทาง
ตายาลอยให้ ตายาลอยให้ตายา ห้าแล้ว ตายา ลอยให้ลอยให้ ดูมือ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 นะครับดูมือนะครับ ห้าห้าอะไรเนาะเนี่ย
วิน
สังเกตมือครับให้เลขเป็นห้าแล้วครับห้าแล้วครับห้าล่าง
ด้วยเนาะ
ห้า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 
55ใช่ไหมครับ
ห้าห้าครับ52 52ครับ
52
51 51 51ครับสาธุสาธุสาธุพร้อมกันเด้อ
51
สาธุสาธุสาธุ
มีพี่น้องเข้าไปอยู่ข้างหลังด้วยเดี๋ยวลงไป
หนึ่งมาแน่นอน1 5 1แล้วครับ มากับใครจะไปอยู่ทางหลังหน่อยเด้อเดี๋ยวเป็นลมมา
ปิดหน้าหน้าแมว ไม่เห็นหน้าดอก
ให้หนูมาลำให้กูด้วยนะ
ครับผมสาธุลำให้ปู่ดูหน่อยสาธุ
เดี๋ยวไปนะปู
เอาสามตัว
ครับผมสามตัวครับสามตัวครับขอสามตัวครับสาธุ
เข้ามา
0
0 5
5 5 0 5 5 0 5 2ใช่ไหม
057
057โอเคครับ057
057นะครับคุณผู้ชมครับ สีทองครับ
ชุดสีทอง
057นะครับคุณผู้ชม057ช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับ057
ขออนุญาตครับร่างอะไรครับแม่ ห้า
5 5
ห้า กันดู
5 2
51
5 1 ล่างล่าง 5 1 ล่างนะครับ
ล่าง 51 ล่างครับ 51ล่าง
91ล่าง
ซื้อเอา
ฟังครับ
51ล่าง0ล่าง บน
เดี๋ยวไปเด้อปูเด้อ
อยากได้อะไรเนาะปู่เนาะอยากให้ตรงนี้เจริญรุ่งเรืองไหมปู่นี้เนาะ เจริญไหมเจริญรุ่งเรืองไหมปู่ อ่ะ
นี่
โอเคเนาะ
ทำไป คนรักใคร
ครับผมสาธุ
บอกอีหนูมารับให้ดู
ครับโอบอก
เดี๋ยวจะให้เยอะ
โอสาธุ บอกให้ ปู่มาลำให้ดูเหรอ
ๆให้หนู
ถ้าถูกนะปู่นะ
โอ ขอให้ถูกนะปู่นะ
ถ้าถูกแล้วให้หนูมาลำให้ค่ะ
เออถ้าถูกให้หนูลำให้
ชุดสีทอง
ชุดสีทองครับผม
จ้า ให้ถูกทั้งสามตัวสองตัวค่ะ
ก็สั่งเบแล้วไง
ของ ก็ได้ กองข่อยคือตัด
มีอะไรจะบอกลูกหลานไหมปู่
ทำทีแล้ว
ทำทีแล้วครับ
เดี๋ยวก็ดัง
ครับ
เจ้าจะรุ่งเรือง
ครับ
เจ้าจะดัง
ครับสาธุสาธุจะดังรุ่งเรืองตรงนี้จะโด่งดังเนาะปู่เนาะครับ บนมาสุดทางเลยที่จะมาถึงให้ได้ ครับ อืม
ไม่เคยไปไหนไกลแล้วไม่เจอ
ครับ
แต่มาตรงนี้ทำไมไกลจัง
ครับ
มันบน
อืม ครับ
ไปที่อื่นไกลๆมันก็ว่าไกลพอมาตรงนี้มันบอกถ้าหลงทางอีกไม่ไปแล้ว
ครับ
มันก็
อืม มาถึงแล้วมีความรู้สึกยังไงครับปู่ครับ โล่งอกและโล่งใจใช่ไหมปู่
แกล้งมัน ตาแกล้งอีหนูมัน
โอ้ตาแกล้งหนูมันอ๋อครับ
ความอดทนว่ามันจะทนได้ไหม
ครับ อืม
อีถามดูสิว่าเลขที่เพิ่นให้มันจะออกไหม
อ๋อ เลขที่ปู่ให้ ออกอยู่ในเนาะปู่เนาะ
สามตัว
ให้สามตัว
ให้สามตัว มันมี
สามตัวล่างก็เอา
ครับผม
ให้ถือดังๆเด
ให้ถูกดังๆเด้อปู่เด้อสาธุ
้อปูเด้อสมทางไก่เด้อ จะได้ให้หนูมาล่ำให้
อืมอุตส่าห์ดังด้นมาตั้งไกลเนาะ
กัน บ่ถือบ่ได้มาล่ำให้ปูเด้
ครับ อ่าอืม สาธุสาธุ
เป็นหลานปู่นะ ปู่
เป็นร้าน
มาแล้วนะ
หลานปู่อ๋อเป็นหลานปู่
เอาไปรวยกันเด้อ
ครับอืม
เอาไปรวยกัน
ครับผมสาธุสาธุสาธุเอาไปรวยกันทุกคนทุกคน ครับบอก
พรุ่งนี้เช้าเหล้า2 ขวดเอาวางไว้ให้ด้วยเด้อ
ครับครับพรุ่งนี้เช้าเหล้าสองขวดวางให้ด้วยเด้อเด้อไหนเจ้าครับผม
ตาโออยากกิน
ครับ
เหล้าขาวให้ตานี่แหละ
ครับผม
กินแล้วบอก หนูมาไกลใจมันทุกข์
ครับ จะให้หนูถูกให้หนูรวยรวยรวยด้วยกันรวยทุกคน
รวยๆเด้อปูเด้อสมทางมาไก่
อืม
มันอยากมามันไม่รู้ทางมันมา แต่ปูนี่เองก็โกหกมันหลอกมันซ้ายขวา
อืม <laughs>
โอ้ยจะมาหลอก
มาถึงตรงนี้แล้ว มันไม่พูดอะไรเลย
ครับ
มีอะไรถามอีก
อืมมีหน้าเห็นมาถึงขนลุก เห็นท่านเห็นขนลุกเลยผมรู้อ้าวแล้วใช่แล้ว
ถ้านั่งอยู่นี่
อืม
น้ำที่รถมาไว้ไปกิน
พวกเจ้าก็ไม่รู้มันแอบไป
อ๋อครับ หลางปู่อย่างเนาะ ปู่อย่าง
ปูอยู่นี่แหละจ้ะ
ปูก็อยู่นี่เหรอ
โอ้ปู่เซ่ปู่เซ่ปู่เซ่ใช่ไหม
ปูอยู่นี่แหละ นี่
อืม
ปูเซ่
ปู่เซ่ไปตามมาอ๋อ ปู่เซ่อยากเห็นหนูลำเออฮะครับภาษาเออลูกสาวปู่ ลูเป้ ลูปู่เซ่ตามี
เอาไป
ยายมี
2 ตัว 3 ตัวนะลูก
ครับสาธุ อืม
เมื่อวานมันไปวัด
ครับอืม
เพิ่งเด็กมาวันนี้
ครับ
บ้านก็มือบ่ได้ส่งของ
อืม
บอกมันมาลำเด้อ
ครับ งวดนี้แหละถูกสามตัวสองตัวก็จะมาลำ
ถ้าถูกสามตัวสองตัวได้มาแน่นอนค่ะถ้ามาได้
หนูจะมาลำให้แน่นอน ไม่ได้มาคนเดียวมาเยอะด้วยเนาะเออจ้าจ้าเอ้ยอืม
ถูกน้อยไม่ได้มาเด้อ
ไป
อ่า เออดีใจแล้วปู่เห็นหลานปู่ดีใจมากเลยอืมครับ
สวยแหละนี่สวย
พวกเจ้าก็จะรวยนะลูก
ตรงกับเลขผมแหละ
สวยนะ
อืม
ได้บุญได้กุศลที่ทำแบบนี้
นี่ตรงกับเลขผมนี่ ที่ทายบ่หันเป็นบ่ นี่เลขผมนี่
คนว่าลายก็ช่างเขานะ กูนั่งอยู่นี่กูเห็น
อ๋อ
แล้วทานทุกอย่าง
อืม
เป็นอย่างหลานเพิ่นให้เป็นลูกเพิ่นเพิ่นเป็นลูกเพิ่นไว้
โอ้เอาผ้าให้เช็ดหน้า